สวัสดีค่ะ ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 กรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา จึงได้จัดทำการเรียนรู้สื่อออนไลน์ เกี่ยวกับเทคนิคในการเตรียมตัวเป็นผู้ตัดสินกีฬาฟุตบอลขั้นพื้นฐาน มาถ่ายทอดให้ทุกท่านได้รับความรู้ไปพร้อมกัน ซึ่งในวันนี้จะเป็นเกี่ยวกับองค์ประกอบของสนามกีฬาฟุตบอล เชิญรับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมรัศมีจินดาไมยครับ เป็นอดีตผู้ตัดสินนานาชาตินะครับ ในปัจจุบันเป็นวิทยากรให้กับกลุ่มพัฒนาผู้ตัดสินกีฬา สถาบันพัฒนาบุคลากรการภาษาและการกีฬากรมพลศึกษาครับ ครับก่อนที่เราจะเป็นผู้ตัดสินกีฬาฟุตบอลขั้นพื้นฐานนั้นนะครับ เราจะต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสนามฟุตบอลของเรานะครับ ว่าในสนามฟุตบอลนั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ สำหรับสนามกีฬาฟุตบอลนั้นเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เราจะแบ่งสนามฟุตบอลออกเป็น2ส่วนนะครับ โดยมีเส้นแบ่งแดนนะครับ เป็นส่วนที่สำหรับแบ่งนะครับ แล้วขณะเดียวกันเราก็จะมี วงกลมกลางสนามนะครับ แล้วก็จุด เตะเริ่มเล่นของผู้เล่นที่ได้สิทธิ์ในการเตะเริ่มเล่นนะครับสำหรับเขตต่อมานะครับ ก็จะเป็นเขตโทษนะครับ ซึ่งบริเวณตรงนี้นะครับ เราจะให้สิทธิ์ทีมที่ได้สิทธิ์ในการเตะจุดโทษนั้น โดยการกระทำผิดของผู้เล่นฝ่ายรับนะครับ เราจะวางบริเวณจุดเตะโทษในบริเวณตรงนี้ แล้วส่วนโค้งที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ เป็นเขตที่เราไม่อนุญาตให้ผู้เล่นรุกและรับอยู่ใกล้ลูกบอลเกินตามที่กติกากำหนด นะครับ แล้วเขตต่อมาก็คือบริเวณเขตประตูสำหรับเขตประตูตรงนี้นะครับ เราให้สิทธิ์ผู้เล่นฝ่าย รุกนะครับ ที่จะตั้งเตะบริเวณในกรอบเขตบริเวณตรงนี้นะครับ แล้วเขตต่อมานะครับที่เราจะนำเสนอก็คือบริเวณ ส่วนโค้งของเขตมุมธงนะครับ ซึ่งบริเวณตรงนี้นะครับ เราจะ ให้สำหรับการวางลูกฟุตบอลนะครับ ในทีมที่ได้สิทธิ์ในการเตะจากมุม แล้วส่วนสุดท้ายนะครับก็คือประตูฟุตบอลนะครับ ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญของสนามฟุตบอลของเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ นะครับ ในโอกาสต่อไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ตอนนี้คงจะได้ทราบถึงองค์ประกอบของสนามกีฬาฟุตบอลกันแล้วใช่ไหมคะ ในตอนต่อไปเรามาติดตามกันค่ะว่าจะมีเทคนิคอะไรเกี่ยวกับผู้ตัดสินกีฬาฟุตบอลให้ได้เรียนรู้ สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้ผู้ชมทุกท่านดูแลสุขภาพนะคะ สวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างทางสังคม ล้างมือบ่อยๆนะคะ เพื่อหยุดยั้งไวรัสโควิด -19 ค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากกรมพละศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ